สังเวียนนี้ ตำรวจ3คันเดี๋ยวดูผม กูไม่เคยพูดอะไรเยอะอย่างนี้มาก่อนเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยตอนเรียนบวชอะไอสัตว์ต้อง act ตลอดวะต้องทำไมต้อง act วะมาครับ ตำรวจเมืองเดวิลทาวน์นะครับผม รถ GTB เนี่ยไม่ได้โกงนะสังเกตนะครับไม่ได้โกงนะครับดูมุมสูงดิไม่ได้โกงนะ ตำรวจตามได้เลย4คันนะครับ กล่องจุดยังไม่มีนะครับรถ ความเร็วพอๆกันนะครับผม ไม่ได้แบบเวอร์หรือว่าแบบโกงนะครับรถ mod ยังไม่มีนะน่าใช่ ตำรวจได้4คันครับ user ไปครับผมไม่พูดเยอะ แสบคอแล้ว ตำรวจตามผมไปขบวนพาเหรดเลยอะ หลงหนึ่งฮะเหลือ3ดักหน้าหนึ่งฮะความหนึ่งฮะ ดักหน้าสองคันนะ เห็นปะ GTB ไม่ได้แรงนะเห็นปะ ไม่ได้แรงนะ GTB อ่ะเห็นปะ ไม่ได้แรงนะ คุณตำรวจดักโคตรดีอ่ะ รถก็ไม่ได้ถึกมากนะรถอะก็ถือว่าแบบโอเคอะ จาก4เหลือ1คันเหลือ2คัน อุ้ยเขากะยิงบนอากาศเลยเหรอวะ อุ้ยไม่ถึงด้วย เขากะยิงแต่กลางอากาศเลยเหรอเมื่อกี้ มึงก็เถื่อนไปเฮีย ตำรวจอ่ะ เนี่ยวะ อุ้ยตามอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เขากะยิงผมกลางอากาศเลยอ่ะจากกระจออุ้ยเฮีย เมื่อกี้เขากะยิงผมกลางอากาศเลย บ้าน่ะจอร์ด เอาดีๆน้อง ตามหมดนะ รถเขาสมดุลอะ ใส่ไม่ขึ้นนะล่าสุด ไม่รถคือรถไม่ได้โกงนะบอกก่อนรถไม่ได้โกงนะผมพูดเลย ไม่ได้โกงนะรถอะ รถไม่ได้โกงนะครับ ขับดิเนี่ย โอ้โหสี่คันมาหมดเลย เห็นป่ะถ้าเกิดรถโกงป่านนี้หายแล้วป่านนี้ถ้ารถโกงอ่ะ เราก็บอกนะว่าเขาได้คือรถที่เขาแจกนะรถที่เขาแจก7 วันนะแจกแค่7ไม่ได้แจกถาวรนะแจกแค่7 วันนะครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะลองไต่ขอบดูว่าถ้าเกิดไต่ขอบเนี่ยเขาตามได้ไหมตำรวจอะเมืองเนี้ย หลง เหินปารากวัยเหรอเนี้ย เรียบร้อยอะ CU ตรวจ อ้าวดักอีกหนึ่งคันไอ้เหี้ยเอาดิอะ มาอยู่ ไม่โดน ขออนุญาตนะครับกดสูตรนะ R2 สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม L ขวา L1 เหรอ ตามปะ ตามอยู่ ไม่ตามแล้วเขาไม่เห็นผม ได้อยู่นะ โอ้ยไอ้เหี้ยได้ปะละมึง เขาตามมาอยู่ปะ